สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พวกเราพรรคสักงวดเบอร์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับพ่อหนุ่มเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เล่นหวยบ้างไหม
เล่นครับ
เฮ้ยเราต้องพักบ้างนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับนโยบายและสโลแกนของพรรคเรานะครับเช้านั่งเกรงเย็นนั่งเศร้าจะไม่มีต่อไปเบอร์หนึ่งพักสักงวดฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและวัยรุ่นวัยเที่ยวเรียกเราครับผมสุขไม่เมาสาวขยันใจไม่รอสวัสดีครับน้องครับเบอร์สองครับไปฝากด้วยนะน้องนะเบอร์สองขอบคุณครับ
พอกันที8 ปีที่เปล่าเปลี่ยวมานาน วันนี้มาเลือกเราฝากไลน์ไว้กับเราพรรคนี้เหงาจังจะไม่ทำให้คุณเหงาอีกต่อไป วันนี้เลือกผมทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เลือกพี่น้องเบอร์3นะน้องเบอร์3เราจะไม่ทนเปล่าเปลี่ยวอีกต่อไป
สวัสดีครับเจ้าเจเนียมวันวันนี้พบกับผมตัวแทนจากพักห้องพี่ไหมจ้าเบอร์สี่ครับเบอร์สี่ น้องมีห้องหรือยังว่างแล้วว่างอยู่ว่างต่อเบอร์สี่นะหมายถึงห้องนะน้อง พักห้องพี่ฟรี Wi-Fi นะจ๊ะเบอร์สี่ครับเบอร์สี่
เอ๊ะจะเลือกพรรคอะไรดีนะ เบอร์หนึ่งนี่อะไรเนี่ย พักสักงวด เบอร์สองพักตับบ้างนะ ไอ้เบอร์สามนี่พักนี้เหงาจัง เบอร์สี่พักห้องพี่ไหมจ๊ะ แม่นโยบายดีๆทั้งนั้น เฮ้ย 5.5 munkong online ทางเลือกอื่นที่ดีกว่า คืออะไรวะ
ถูกต้องแล้วครับ มั่นคง online ของเราตอนนี้มีนโยบายที่ดีมากๆเลย นี่เลยครับโปรโมชั่นใหม่ 5 เดือน 5 จัดเต็มกันไปเลยครับกับโปรโมชั่นวันเลขเบิ้ลนะครับผมเบิ้ลที่ 1 เราให้สินค้าลดสูงสุดเนี่ยถึง 70%เลยนะครับเบิ้ลที่2เนี่ยเอาไปเลยครับคูปองลด on top สูงสุดอีก 5,555 บาท แล้วถ้าอยากจะผ่อนแล้วก็เราให้จัดเต็มเลยครับกับเบิ้ลที่ 3 0% 10 เดือนนี่อันนี้ครับอันนี้นี่เบอร์ 5.5 มั่นคง online
เฮ้ยไอ้น้องเข้ามาได้ไง
กาตัวเดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยวคุณตำรวจใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ยกาเบอร์55นะครับ55อย่าลืมนะ55 55นะครับ55